ต้นเปียก โซนนี้ ตรงนู้นกระต๊อบนะ ตรงนู้นกระต๊อบ อันนี้ป่าเจ๊เล็ก ฝนก็ตก ตกรินๆนะคะตอนนี้ ตกรินๆ บางต้นก็เปียกแรงนะ มันบางต้นก็เปียก บางต้นก็ไม่เปียก เราก็เลยเลือกต้นกรีดไม่ได้ เรากรีดเราก็อยากได้ทั้งสวนนะคะ ต้นเปียกต้นไม่เปียกมันก็ไม่ได้ ต้นไม่เปียกน้อยค่ะ ประมาณ 10 กว่าต้น อันนี้ก็เปียกหมดเลย